เอาเท้าความก่อน คือคนที่จะทำโลงเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทำกันได้ทุกคน ที่บอกว่าไม่ใช่ทำกันได้ทุกคนเนี่ยไม่ใช่ว่ายากหรอกแต่ว่าไม่กล้าทำกันถ้าไม่กล้าทำก็ช่วยไม่ได้ ตอนนี้มันก็เป็นโอกาสของเราอ่ะเป็นบุญกุศลของเราอ่ะที่มีโอกาสได้ทำอ่ะแล้วถ้าเป็นช่างไม้แล้วเนี่ยอย่างน้อยๆอ่ะครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะยังอาจจะทำครั้งนี้ครั้งเดียวในชีวิตก็ได้ใครจะไปรู้แต่มันก็ได้ชื่อว่าได้ทำโลงไม้เป็น ใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะไปต่อยอดจะไปทำขายทำบริจาคอะไรเนี่ยเพราะมีทุกรุ่นแหละเขาก็เอาไปทำบริจาคมันก็เป็นผลที่ดีไงไม่ต้องไปกลัวเรื่องอัปมงคลเรื่องแบบ เกี่ยวกับสิ่งไม่ดีที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราแต่ก่อนที่จะพูดเรื่องเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยพอทำโลงไป อยู่ได้ไม่นานเขาก็เสียชีวิต ดังนั้นทางญาติพี่น้องเขาก็จะต้องคิดว่าเป็นเรื่องเป็นลางไม่ดี เขาก็โทรมาถามอาจารย์คนคนนี้เขามีอายุแล้ว ว่าวัสดุอะไรซื้อที่ไหนแล้วก็บอกไปแล้วเขาก็ไปทำบริจาค พอเขาเสียชีวิตเนี่ยญาติพี่น้องหรือว่าคิดว่าคนก็ต้องเชื่ออย่างนั้นแหละใช่ป่ะว่าเฮ้ย ไม่ดีเป็นสิ่งไม่ดีเป็นลางไงมันทำโลงให้ตัวเองหรือเปล่า แต่รู้ว่าในมุมมองของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ว่าเขาโคตรโชคดีเลย ที่ว่าก่อนตายแม่งได้ทำบุญครั้งใหญ่ ได้ทำบุญแบบ ก็คือสิ่งพวกนี้คือมหากุศลไง เรื่องก่อนตายเพราะเราคนเราไม่รู้ไงจะตายเมื่อไหร่เพราะคนรู้ว่าจะตายพรุ่งนี้โอ้โหวันนี้ก็รีบทำบุญใช่ป่ะรีบทำบุญสะสมบุญ ซึ่งของเขาเนี่ย เขาก็ถือว่าเป็นความโชคดีอ่ะพอเขาเสียชีวิตเนี่ยเขาได้ทำครั้งสุดท้ายแล้วเขาเพิ่งเคยทำครั้งแรกด้วยแต่เขาก็ทำไปหลายใบก็ถือว่าเขาก็มีบุญตรงนั้นนะ ติดตัวติดตามเขาไปด้วย เขาก็ยังมีโอกาส มันเป็นสิ่งที่ดีคนที่มีกิจการค้ามี อย่างโค้ชอย่างเงี้ยมีกิจการมีอะไรเนี่ย ห้องวันพุธเนี่ยเจมเนี่ย มันก็มีกิจการของมันไงมันก็ทำกิจการเหล็กทำอะไรเนี่ย พอมันทำเนี่ยอันเนี้ยมันขอหมดเลยเดี๋ยวมันจะไปแจก ไม่ว่าจะแจกใครก็ได้แจก คือแจกคนในบริษัทหรือแจกใครอะไรก็ได้ได้หมดแหละคนที่แบบว่าไม่มีอ่ะก็คือสำรองไว้เลยแล้วเดี๋ยวจะมาทำใช้คืนบอกไม่ต้องทำใช้คืนเพราะเราทำมาเพื่อแจกอยู่แล้ว เราไม่ได้ทำมาเพื่อที่จะเอามาเป็นการค้าหรืออะไร ที่ศูนย์เนี่ยไม่อยากขึ้นป้ายว่ามีโรงฟรีให้ เพราะถ้าเราทำโรงฟรีเราต้องทำสำรองไว้อย่างน้อยๆ2โรงพอเขามาเสร็จปุ๊บ เขายกไปเลย แต่ที่ไม่ทำเนี่ยเพราะว่าบริเวณเนี่ยมีร้านขายโรงอยู่เราก็เกรงใจเขาไงเดี๋ยวคนก็มาเอาโรงฟรีแล้วเขาจะขายใคร ใช่ป่ะ วันดีคืนดีก็มายิงอาจารย์ใช่ป่ะ มันก็ไม่ได้เราต้องคำนึงถึงเรื่องพวกนี้ด้วยถึงสภาพแวดล้อมด้วยจริงๆแล้วโรงเนี่ยคือถ้าทำขายอ่ะ มันก็กำไรดี อย่างต้นทุนตัวเนี้ย1,500แต่ราคาขายเนี่ยไปดูมาแล้วคือตกเรา 5,500 ตกเรา 5,500 เพราะนั้นคนที่ไม่มีเงินซื้อเนี่ยพอได้ตรงนี้ไปเขาก็แบ่งเบาไป เราก็เป็นกุศลของเราด้วย คนที่ไม่มีเงินซื้อโรงเยอะแยะไป เขาก็ได้ของฟรีไปใช้เราก็เหมือนกับว่าได้บุญได้กุศลไปนั่นแหละ มันไม่ได้ครับทำกันง่ายๆตรงที่ว่า คือเรื่องโรงเนี่ยมันติดอยู่ในใจอาจารย์มา30 ปีแล้วตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยคือเราทำงานไม้เนี่ยเราอยากทำโรงเป็นเลย แล้วก็ มันไม่มีคนที่จะบอก แล้วเราไม่รู้ว่าต้องมีครูบาอาจารย์หรือเปล่าต้องมีคาถามีอะไรหรือเปล่าฉีเพชรฉีอะไรหรือเปล่า เราก็ไม่กล้าทำ จนมาถึงกระทั่งมี Facebook เมื่อก่อนไม่มี Facebook ไงก็ไปถามที่ร้านอ่ะร้านก็ไม่บอกอ่ะเราก็รู้อยู่แล้วเขาก็หวงไงเราก็เลยไม่กล้าทำทั้งที่เราแม่งอยู่ในใจเราตลอดอ่ะ เพราะเรายังไม่รู้ขนาดรู้อะไร ก็เลยไปถามพอมี Facebook เนี่ยมีคนในกลุ่มเนี่ยชื่อกวางเขาทำโรงจำปาขายโอ้โหโรงหนึ่ง 3-4 หมื่น เราก็ถามเขาเขาพูดมาคำหนึ่งอ่ะทำให้เรากล้าทำเลย เขาบอกถ้าอาจารย์ทำแต่สิ่งดีๆนะอาจารย์ทำเลย แค่นี้เอง คือไม่ต้องไปสนใจเรื่องสเกลเรื่องตัวเลขเรื่องอะไรอาจารย์ทำเลยแล้วอาจารย์ถึงกล้าทำแล้วใบแรกคือผิดสเกล อาจารย์ทำดีด้วยทำไม้อัดสักย้อมสีโอ๊กอย่างดีเลยมีอยู่ในคลิปด้วยแต่ว่าสเกลเนี่ยคือเราผิดสัดส่วนตรงที่ว่า เราทำสูง60 เซนเราก็คิดว่าเฮ้ยมันสง่าดีไง60คูณ60ด้วยยาว1.80 เมตร ข้อเสียคือถ้าเป็นต่างจังหวัดบางที่เนี่ยมันเข้าเตาเมรุไม่ได้ด้วยความสูงเพราะคนนอนนี่เหลือแค่นี้เองนะครึ่งหนึ่งนะคนนอนลงไปก็แค่30 เซนเอง ไม่ได้ถึง60 60มันสูงไปไง อาจารย์ก็มาคิดสเกลว่าจะทำไงดีวะอาจารย์ก็มาลงตัวที่ตัวนี้ คือสเกลตรงเนี้ย มันช่วยในเรื่องว่าเราทำงานง่ายแล้วก็ไม้ถูกควบคุมให้อยู่ใน2แผ่น อย่างไม้แผ่นหนึ่งเนี่ยถ้าเราตัด50 เซน